จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหญิงสาวที่มีความฝันจะเป็นนักสกีเธอได้โอกาสผันตัวเข้าสู่วงการของการพนัน และไต่เต้าขึ้นมาจนได้เป็นเจ้าแม่การพนันใต้ดิน
ที่ใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในเมืองนิวยอร์กเลยก็ว่าได้
สวัสดีครับ ผม YunusMorgan และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Story of Yunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆ มาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า Molly's Game ปี 2018 เกมโกงรวย ถ้าใครพร้อมแล้ว ไปรับชมกันได้เลย ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นจากเรื่องจริง หนังจะเริ่มเรื่องมาทำให้เรารู้จักกับผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามอลลี่ มอลลี่นั้นกำลังนั่งนึกย้อนไปถึงอดีตสมัยวัยเด็กที่เธอนั้นเป็นนักกีฬาดาวรุ่ง และมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักสกีมืออาชีพให้ได้ แต่หลังจากที่เธอนั้นประสบอุบัติเหตุ กระดูกสันหลังของเธอก็อยู่ในรูปโค้งงอผิดปกติ แล้วเธอนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดใส่เหล็กเข้าไปเพื่อดามไว้ คุณหมอได้แจ้งกับทางพ่อแม่ของมอลลี่ไปว่า เธอนั้นจะไม่สามารถเล่นสกีได้อีกต่อไปนะ แต่พวกเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งของคุณหมอแต่อย่างใด เพราะ1 ปีต่อมามอลลี่ก็สามารถผ่านการคัดตัว เป็นตัวแทนทีมชาติเยาวชนไปแข่งขันสกีกับทั่วโลก และแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น เธอได้ไปสะดุดเข้ากับกิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่อยู่ในลานแข่งขัน มันได้ทำให้เธอนั้นเสียการควบคุม และลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ แรงตกกระทบของเธอทำให้เหล็กที่ดามกระดูกสันหลังอยู่นั้น มันได้หักลง และความฝันของเธอก็ต้องดับไปตลอดกาลทุกคนในสนามต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคุณพ่อคุณแม่เธอที่ยืนดูอยู่ตรงนั้น ก็รู้สึกว่าเหมือนมีตราบาปในหัวใจ ที่ปล่อยให้ลูกสาวนั้นกลับมาแข่งขันอีกครั้ง เมื่อเธอได้รักษาตัวและทำกายภาพบำบัด และมันสามารถทำให้เธอกลับมาเดินได้ เธอจึงตัดสินใจเลยครับ ที่จะ drop เรียนจากมหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์ และมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่อย่างลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย เธอได้มาสมัครงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในไนท์คลับชื่อดังประจำเมือง เธอมักจะทำยอดขายได้ดีอยู่เสมอ เพราะด้วยบุคลิกภาพหน้าตา และคารมคำพูดของเธอ จึงทำให้มีลูกค้ากระเป๋าหนักหลายคน ยอมที่จะซื้อเครื่องดื่มมาเลี้ยงเธอ
และในเวลาไม่นาน
เธอก็ได้รู้จักกับลูกค้า VIP คนหนึ่ง
VIP หนึ่ง
ที่เขามีชื่อว่าดีนคีธเขานั้นเป็นหุ้นส่วนในบริษัทลงทุนแห่งหนึ่งในเมือง โดยการที่มอลลี่นั้นเป็นคนหน้าตาดี เขาจึงได้เสนองานให้เธอทำ
ในตำแหน่งผู้ช่วยและเลขาส่วนตัว
และมันนั้นทำให้เธอนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกทาง ถึงแม้ว่าดีนนั้นจะเป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายอยู่บ้าง แต่ด้วยไหวพริบในการทำธุรกิจของเขา จึงทำให้มอลลี่นั้นเลือกที่จะไม่สนใจในอารมณ์ของเขา
เพราะเธอนั้นมีความเชื่อว่าการที่เราได้มาทำงานกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ
เธอนั้นจะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเขาได้
ในวันหนึ่ง ดีนนั้นสั่งให้มอลลี่
ไปจัดเตรียมงานแข่งขันโป๊กเกอร์ใต้ดิน
ที่เขานั้นเรียกว่างานสัมมนาสังสรรค์แบบส่วนตัว เมื่อเธอนั้นได้เห็นรายชื่อของแขกผู้ที่จะมาร่วมงาน
เธอนั้นก็ต้องกับอึ้งว่าหัวหน้าดีนของเธอไปรู้จักกับคนดังและคนรวยอย่างนี้ได้อย่างไร เธอไม่รอช้า
รีบส่งอีเมลและโทรหาพวกเขาโดยทันที
และแล้ววันงานก็มาถึงด้วยการที่เธอนั้นเป็นคนสวยหน้าตาดี ดีนจึงมอบหน้าที่ให้เธอเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด เธอได้มายืนต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 9 คน
ดำเนินการแลกเงินสดให้เปลี่ยนเป็นชิปเพื่อใช้ในการแข่งขัน และรวมไปถึงการนับเงินสดที่จะมาใช้เป็นเงินรางวัล
มันเป็นครั้งแรกที่เธอนั้น
ได้เห็นเงินสดมากมายขนาดนี้ภายในคืนเดียว เพราะเงินรางวัลในค่ำคืนนี้สำหรับผู้ชนะมีมูลค่าถึง 2,700,000 บาท ส่วนแขกที่มาร่วมงานในครั้งนี้ประกอบไปด้วย
ดาราฮอลลีวูดผู้กำกับชื่อดัง นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แรปเปอร์
และเจ้าของบริษัทไอทีทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนมีเงินที่อาศัยอยู่ในเมืองลอสแองเจลิสขณะนี้ ทั้งบรรยากาศเสียงหัวเราะความสนุกสนานของทุกคน
มันนั้นทำให้มอลลี่นั้นรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและตื่นหูตื่นตาเป็นอย่างมาก และเมื่อจบการแข่งขันลง ผู้ชนะก็สามารถกอบเงิน 2,700,000 กลับบ้านได้เลย ผู้เล่นทุกคนที่มาร่วมงานต่างให้ทิปเธอในการดูแลพวกเขาในค่ำคืนนี้ เมื่อทุกคนนั้นกลับหมดแล้ว เธอได้นำทิปทั้งหมดออกมานับดู และได้พบว่าเพียงค่ำคืนเดียวเท่านั้น เธอสามารถหาเงินได้ถึง 90,000 บาทเลยทีเดียว และมันเป็นคืนนี้เองที่มอลลี่นั้นตัดสินใจของเธอแล้ว ว่าเธอจะเดินทางสายนี้ต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใส เธอจึงตัดสินใจโทรไปบอกที่บ้าน ว่าเธอนั้นจะขอ drop มหาวิทยาลัยอีกสักปีถึง2ปีนะ ตั้งแต่วันนั้นเธอก็ได้ขอร้องให้ดีนคีธ
มอบตำแหน่งหน้าที่ในการจัดงานสัมมนาโป๊กเกอร์ให้เธอเป็นผู้จัดการเพียงคนเดียว เธอยังได้ถามเขาไปว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันผิดกฎหมายหรือไม่
ดีนก็ได้ตอบเธอมาว่าในกฎหมายประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมันมีช่องโหว่
ถ้าเราจัดงานขึ้นมาและใช้คำว่าการแข่งขันโป๊กเกอร์หรือการพนันอะไรก็แล้วแต่ และเราไม่มีใบอนุญาตในการจัดขึ้น นั่นจะหมายถึงว่าเราได้ทำการเปิดบ่อนใต้ดินผิดกฎหมาย และมีโทษที่ร้ายแรงด้วยนะ
แต่ถ้าเราใช้คำว่างานเลี้ยงหรืองานสัมมนามาใช้บังหน้าก็สามารถกระทำได้
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเรานั้นไม่สามารถเก็บค่าตงหรือค่าน้ำจากผู้เล่นทุกคนได้ เพราะนั่นจะเป็นการเข้าข่ายการทำบ่อนการพนันเลยทีเดียว
เมื่อมอลลี่ได้ยินอย่างนี้นะครับ ชีวิตบทใหม่ของเธอก็ได้เริ่มขึ้น เธอได้จัดงานโป๊กเกอร์เถื่อนให้ดีนคีธทุกๆสัปดาห์
ใช้เวลาทั้งหมดที่เธอมีนั้นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียกชื่อไพ่และวิธีการเล่นรวมไปถึงเทคนิคการลักไก่
อีกทั้งเธอยังจัดหาชุดหรูราคาแพงมาใส่เพื่อต้อนรับผู้เล่นกระเป๋าตุงทุกคน ที่สำคัญที่สุดนั้น
เธอได้ทำเงินให้ดีนคีธและตัวของเธอเองอย่างมหาศาล
เธอได้เริ่มแอบฟังบทสนทนาของพวกคนรวยเขาคุยกัน
จึงได้ไปเตะตาเข้ากับผู้เล่นขาประจำคนหนึ่ง
ที่เขานั้นเป็นดาราฮอลลีวูด
เขามักจะมาเล่นและชนะอยู่บ่อยครั้ง เธอจึงได้ตั้งชื่อเขาว่า Player X หรือผู้เล่น X นั่นเองครับ แต่แล้วเมื่อเวลานั้นผ่านไป มอลลี่เริ่มสังเกตเห็นว่า ทิปที่เธอได้รับนั้น มันเริ่มที่จะได้น้อยลงในทุกๆ สัปดาห์ เพราะลูกค้าส่วนมากที่แวะเวียนกันมา ก็เป็นลูกค้าหน้าเดิมๆทั้งนั้น เธอจึงคิดในใจว่าเธอจะต้องออกตามหาลูกค้าหน้าใหม่ๆบ้างซะแล้ว
เธอจึงได้กลับไปที่ไนท์คลับที่เคยทำงาน เธอได้เข้าไปพูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมงานหลายๆคน ให้พวกเธอนั้นหาคนที่รวยๆ และชวนเขาไปเล่นโป๊กเกอร์ที่บาร์ของเธอให้ได้ แล้วเธอนั้นจะมีเปอร์เซ็นต์ให้กับพวกเขาก้อนโตเลยทีเดียว เธอยังได้ไปติดต่อตามสถานที่การจัดแข่งโป๊กเกอร์แบบถูกกฎหมายหลายๆที่
แล้วก็ยื่นข้อเสนอเดียวกันให้กับพวกเขา และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่เธอนั้นคาดหวังไว้
แต่ในคืนนั้นเอง เธอก็ได้รับข่าวร้ายจากหัวหน้าดีนคีธว่า
ว่าในตอนนี้เขานั้นพบเจอกับปัญหาทางด้านการเงิน
ทั้งในบริษัทลงทุนของเขาที่ขาดทุนย่อยยับ และเขาก็ยังเป็นผีพนันมือเติบอีกด้วย เขาจึงได้เรียกมอลลี่ไปคุยว่า
เขานั้นจะขอไม่จ่ายเงินเดือนของเธออีกต่อไป
เพราะไหนๆเธอก็ได้ทิปจากการจัดโป๊กเกอร์ทุกอาทิตย์
ซึ่งมันนั้นก็มากกว่าเงินเดือนถึง2เท่า แต่ถ้าเธอไม่พอใจ ก็สามารถลาออกไปได้เลย
เมื่อดีนคิดนั้นเดินจากไป
มอลลี่นั้นได้มีแผนในหัวใจทันทีว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นเลขาของเขาแล้ว
เราจะมาจัดการแข่งขันให้เขาอีกทำไม ทั้งที่เราสามารถจัดการเองได้ทุกอย่าง และเธอก็เริ่มรู้จักกับผู้เล่นหลายๆคนแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเลยครับ เธอได้เดินทางไปที่โรงแรมหรูใจกลางเมือง ใช้เงินเก็บของเธอที่เธอสะสมมา
เช่าห้องสวีทที่หรูที่สุดของโรงแรมนั้น
และได้ดัดแปลงมันให้เป็นเหมือนคาสิโนเล็กๆกันเลยทีเดียว
เมื่อดีนคิดรู้เรื่องดังกล่าวเขาก็โทรมาไล่เธอออกสิครับ รออะไร แต่มอลลี่นั้นก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
จะได้ใช้ความสนิทสนมกับลูกค้าประจำในสถานที่เก่า
เชิญชวนให้พวกเขานั้นมาเล่นในสถานที่ใหม่ของเธอ และแล้ววันงานในสถานที่ของเธอก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ก่อนเริ่มการแข่งขัน เธอได้พูดกับทุกคนไปว่า ทุกคนสามารถเล่นในที่ของฉันได้หรือจะกลับไปเล่นในบาร์โทรมๆแห่งนั้นก็ได้นะ ฉันจะไม่โกรธพวกคุณอยู่แล้ว
แต่ฉันรับรองให้พวกคุณได้เลยว่า สถานที่ของฉันนั้น พวกคุณจะได้รับบริการเช่นบุคคลสำคัญ สมฐานะกับที่พวกคุณเป็น และแล้วผู้เล่น X ก็พูดขึ้นมาว่า
เรามาเล่นไพ่กันดีกว่าครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสถานที่งานเลี้ยงสัมมนาโป๊กเกอร์เถื่อนของเธอ ก็เป็นที่กล่าวขานในแวดวงคนมีเงิน
ด้วยสถานที่ที่สะอาดหรูหราและการบริการที่ถึงใจของพนักงานเสิร์ฟหน้าตาดีหลาย ๆ คน นั่นจึงทำให้สถานที่ของมอลลี่นั้น มีเหล่าบรรดาเศรษฐีแวะเวียนกันมาเล่นโป๊กเกอร์อย่างไม่ซ้ำหน้า
และแล้วในคืนหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนนั้นกลับไปแล้วมอลลี่ก็ได้มานั่งคุยกับผู้เล่น X ซึ่งเขามักจะอยู่คุยกับเธอและให้คำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับการเล่นโป๊กเกอร์มอลลี่ได้เล่าปัญหาของเธอให้กับเขาฟังไปว่า ในตอนนี้เธอเริ่มพบเจอกับปัญหาของการกู้ยืมเงิน และผู้เล่นบางคนนั้นไม่สามารถจ่ายคืนได้ หรือบางคนใช้เวลาในการผ่อนจ่ายนั้นนานเหลือเกิน จึงทำให้ธุรกิจของเธอนั้นขาดสภาพคล่อง ผู้เล่น X จึงได้แนะนำเธอไปว่าเราจะต้องมองหาและเชื้อชวนผู้เล่นที่กระเป๋าหนักกว่านี้ อีกทั้งเราควรเพิ่มอัตราค่าสมัครให้แพงขึ้นกว่าเดิมเพื่อเป็นการคัดผู้เล่นที่มีคุณภาพที่สุดและจะได้ไม่มีปัญหาทางการเงิน ทั้งสองคนจึงได้ตกลงและได้ข้อสรุปร่วมกันว่า เราจะลองส่งจดหมายไปเชิญดอนนี่ซิลเวอร์แมนแชมป์โป๊กเกอร์สมัยล่าสุด ถ้าเขานั้นยอมมาเล่นกับเราได้ เราจะสามารถดึงดูดพวกอภิมหาเศรษฐีได้อย่างแน่นอนเพราะความน่าเชื่อถือของดอนนี่และแล้วแผนของพวกเขาก็สำเร็จ เมื่ออภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่ชื่อว่าแบรดเดินทางมาเล่นไพ่โป๊กเกอร์ที่สถานที่ของมอลลี่แบรดนั้นมีฉายาทางวงการว่าแมดแบรดถ้าแปลตรงๆก็จะแปลได้ว่าไอ้บ้าแบรดนั่นเอง เพราะเขานั้นมักจะเล่นโป๊กเกอร์โดยที่ไม่พึ่งทฤษฎีและหลักการใดๆเลย เขาจะเล่นทุกมือของเขาด้วยอารมณ์และความบ้าบิ่นล้วนๆจึงทำให้ผู้เล่นหลายๆคน ชอบที่จะมาเล่นกับแบรดเพื่อหวังที่จะกินเงินฟรีๆ ในหลังจากเกมคืนหนึ่งมอลลี่นั้นรู้สึกสงสารแบรดเพราะเห็นเขานั้นเสียเงินมาก จึงได้เข้าไปพูดคุยกับเขาและบอกเขาไปว่า ฉันจะจ้างครูโป๊กเกอร์มือดีมาสอนให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ทางแบรดก็ได้แต่พูดขึ้นมาว่า คุณเคยจดดูบัญชีของผมไหมล่ะครับ ที่ผมแพ้กับที่ผมชนะในแต่ละเดือนก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา และเราก็จะได้รู้ว่าที่แท้จริงนั้นแบรดนั้นเขาแกล้งเล่นแพ้ติดต่อกันเป็นเวลาหลายอาทิตย์
และในวันสุดท้ายของทุกเดือน เขามักจะกลับมาชนะเป็นเงินจำนวนก้อนโตอยู่เสมอ และมันจะทำให้ผู้เล่นคนอื่นนั้น คิดว่าเขาแค่โชคดีและฟลุกเท่านั้นเอง มหาเศรษฐีคนต่อไปที่เข้ามาเล่นในโต๊ะของมอลลี่นะครับ
เขาได้มีชื่อว่าเฮอร์แลน เฮอร์แลนเป็นนักพนันโป๊กเกอร์ที่ได้รับการนับถือและยกย่องจากเพื่อนนักพนันด้วยกัน เขานั้นมีฝีมือที่ดี หน้าตาที่เนียนและที่สำคัญนะครับ เงินทุนเขาหนาสุดๆเลยมอลลี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขานั้นทำอาชีพอะไร และนำเงินทุนที่ไหนมาเล่นการพนันในทุกสัปดาห์ แต่แล้วในวันหนึ่งวันที่คุณเฮอร์แลนจะต้องมาดวลตัวต่อตัวกับแบรด คุณเฮอร์แลนก็พลาดแพ้แบรดไปอย่างคาดไม่ถึง เพราะเขานั้นไม่เคยเล่นกับคนที่บ้าบอ และไม่ใช่ทักษะอะไรเลยนอกจากอารมณ์ของเขา เขาจึงถูกแบรดลักไก่และเอาชนะมาอย่างง่ายดายและในคืนนั้นเขาก็สูญเสียสมาธิทั้งหมด แล้วยิ่งเล่นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจม จนเงินกว่า 10 ล้านที่เขานำมาในวันนั้น หมดเกลี้ยงหายไป และไม่เพียงเท่านี้ เขายังขอใช้เครดิตกู้เงินของมอลลี่กว่า 50 ล้านบาท เพื่อที่จะเล่นเดิมพันต่อ เชื่อไหมครับว่าเงิน 50 ล้านนั้น ก็หายไปเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น หลังจากที่ทุกคนนั้นกลับไปแล้ว มอลลี่ก็มานั่งคุยกับเฮอร์แลนด์เธอนั้นสงสารเขามาก จึงจะหาวิธีให้เขานำเงินมาผ่อนใช้ชำระหนี้ แล้วค่อยๆทยอยจ่ายมาก็ได้
แต่ทางของเฮอร์แลนก็ได้ปฏิเสธ และกล่าวราตรีสวัสดิ์กับมอลลี่
ในเช้าวันรุ่งขึ้น
มอลลี่ก็ต้องตกใจมาก เมื่อเธอนั้นได้รับเช็คเงินสดจำนวน 50 ล้านบาท พร้อมกับดอกเบี้ย แต่เธอก็ต้องแปลกใจ เพราะว่าชื่อของผู้จ่ายเงินในเช็ค มันคือชื่อของผู้เล่น X เธอจึงได้นำเรื่องดังกล่าวไปถามกับเขา และสุดท้ายเขาก็ต้องบอกความจริงกับเธอ ว่าเขานั้นมีอาชีพเสริมเป็นแหล่งเงินทุนให้กับนักพนันหลายๆคน แล้วเฮอร์แลนก็เป็นลูกค้าประจำของเขา เขามักจะออกเงินให้กับเฮอร์แลนก่อน และให้เฮอร์แลนนำมาเล่นโป๊กเกอร์ เมื่อเขาชนะมาได้แล้วก็มาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันทีหลัง มอลลี่นั้นตกใจมากกับสิ่งที่ผู้เล่น X นั้นทำว่าการกระทำเช่นนี้ มันถือว่าเป็นการขี้โกงแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วยิ่งทั้งสองคนนั้นมาเล่นโป๊กเกอร์อยู่บนโต๊ะเดียวกันอีก เพราะถ้าหนึ่งในสองคนนี้ใครที่ได้ไพ่ดี ก็สามารถบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ได้ ส่วนคนที่มีไพ่ไม่ดีนั้น ก็จะหมอบให้อีกฝ่ายเล่น เพราะผู้เล่นทั้งสองคนนั้นมีเงินทุนเป็นก้อนเดียวกัน ผู้เล่น X นั้นโกรธมากที่มอลลี่กล่าวหาว่าเขานั้นเป็นคนขี้โกง เขาจึงเดินจากออกมาด้วยความโกรธ ผู้เล่น X ก็ไม่กลับมาที่โต๊ะของเธออีกเลย เขาได้พาผู้เล่นโป๊กเกอร์คนอื่นๆไปด้วย และตอนนี้มอลลี่ก็ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้อีกต่อไปแล้ว เธอนั้นรู้สึกล้มเหลวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เธอจึงตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบิน และบินตรงไปที่เมืองนิวยอร์กโดยทันที เมื่อเธอมาถึงนิวยอร์ก สิ่งแรกที่เธอทำนั้นก็คือ ไปนั่งดื่มเหล้าที่บาร์ดังประจำเมือง เธอได้สอบถามกับพนักงานเสิร์ฟไปว่าแถวนี้มีที่ไหนบ้างที่เขาจัดงานแข่งขันโป๊กเกอร์กัน พนักงานเสิร์ฟก็ตอบกลับมาว่าแถวนี้ไม่มีหรอกค่ะพี่ ถ้าอยากไปเล่นไพ่โป๊กเกอร์ จะต้องไปเล่นในแถวแถวบรุกลินนะคะ ซึ่งเกมการแข่งขันจะถูกจัดโดยมาเฟียยิวและมาเฟียรัสเซียค่ะ เมื่อมอลลี่ได้ยินอย่างนี้นะครับ จะเหลือละครับ เธอก็เริ่มปฏิบัติการโดยทันที เธอได้บอกให้พนักงานเสิร์ฟไปหาเพื่อนๆของเธอมาโดยจำนวนมาก และเธอนั้นจะจัดงานเลี้ยงสัมมนาที่มีการแข่งขันไพ่โป๊กเกอร์ โดยจะให้พวกเธอนั้นไปเสิร์ฟเครื่องดื่มในงาน และพวกเธอทั้งหมดจะได้ค่าจ้างมากกว่าที่ทำงานในบาร์ถึง 3 เท่า และแล้ว เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน โต๊ะโป๊กเกอร์ของมอลลี่ก็เป็นที่รู้จักกันในเมืองบรุกลิน และมีเศรษฐีมากมาย วนเวียนกันมาเล่นเฉกเช่นวันวาน แต่เหมือนว่าความสุขในโลกของการพนันนะครับ มันจะไม่ค่อยจีรัง เมื่อในคืนหนึ่ง มอลลี่ได้มาเช็คกล้องวงจรปิด และได้เห็นว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งนั้นนำชิปที่เขาทำขึ้นมาเองออกมาเล่นบนโต๊ะของเธอ ดีลเลอร์สาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าบีก็ได้แนะนำเธอมาว่าทำไมคุณนายไม่อนุญาตให้ดีลเลอร์ทุกคนเก็บตงเก็บค่าน้ำจากผู้เล่นทุกคนด้วยล่ะคะ ซึ่งมอลลี่นั้นก็รู้อยู่กับใจดีว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเริ่มเก็บตงและค่าน้ำจะถือว่าเธอนั้นได้กระทำการผิดกฎหมาย
ก็รู้ น้ำ
โดยการเปิดบ่อนเถื่อนที่ไม่ได้รับใบอนุญาตเธอก็ได้แต่ตอบกับดีลเลอร์สาวคนนั้นไปว่าไว้เดี๋ยวฉันจะคิดดูนะ คืนวันต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังเล่นการพนันอย่างสนุกสนานมอลลี่ก็ได้เดินมาเห็นโต๊ะ VIP โต๊ะหนึ่งพวกเขานั้นได้วางเดิมพันกันมหาศาลและเป็นการแทงเพื่อต่อสู้กับเจ้า
ฐาน ถ้าเจ้าแพ้เจ้าก็ต้องจ่าย
มอลลี่จึงเกิดความกลัวขึ้นมาในหัวใจ ว่าเธอนั้นจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้กับนักพนันทุกคน ถ้าพวกเขายังแทงกันอยู่อย่างนี้ เธอจึงตัดสินใจเลยครับ ยกมือขึ้นมา 2 นิ้วเป็นสัญญาณให้กับดีลเลอร์ทุกคนว่าให้ทุกคนนั้นเริ่มเก็บตงและค่าน้ำจากยอดในการแทง
เพื่อ
2% ในทุกๆตา และเมื่อผู้เล่นในบ่อนของเธอทุกคนได้รับทราบว่าที่นี่มีการเก็บตงและค่าน้ำ
สถานที่ของมอลลี่ก็กลายเป็นบ่อนใต้ดินผิดกฎหมายโดยทันที
ต่อมา
เราจะได้รู้จักกับตัวละครเพิ่มนะครับ
เขานั้นมีชื่อว่าดักลาส ดักลาสนั้นแอบชอบมอลลี่มาก และเขามักจะอยู่ช่วยงานเธอ หลังจากที่ทุกคนนั้นกลับกันหมดแล้ว
ในวันนี้
ดักลาสเห็นว่ามอลลี่นั้นเครียดมาก เขาจึงได้ถามเธอไปว่าเป็นอะไรเหรอ มอลลี่ก็ตอบกลับมาว่า เธอนั้นไม่สามารถเก็บหนี้จากผู้เล่นได้อีกแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เล่นหลายคนที่ติดหนี้เธอกว่า 70 ล้านบาทกันเลยทีเดียว
เมื่อดักลาสได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตกใจ แต่เขาก็ยังมีคำแนะนำดีๆให้กับมอลลี่ เขาจึงได้บอกมอลลี่ไปว่าตัวเขานั้นจะลองไปชวนพวกมาเฟียยิวและมาเฟียรัสเซียให้มาลองเล่นที่บ่อนของเธอบ้าง
ลี่
เขาได้ยินมาว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันเงินหนาสุดๆ และทุกครั้งที่พวกมันเล่นนั้นพวกมันจะจ่ายเฉพาะเงินสด ไม่มีติดเครดิต ไม่ขอค้างและไม่มีผ่อนจ่ายอย่างแน่นอน มอลลี่ก็ได้รู้สึกขอบคุณ และมีความรู้สึกดีๆให้กับดักลาสเช่นกัน และแล้วในคืนต่อมาครับ พี่มาเฟียยิวและมาเฟียรัสเซียก็จับกลุ่มกันมาตามที่ดักลาสบอกไว้เลย
เมื่อเริ่มเกมนะครับ
พวกเขาก็เริ่มเล่นกันอย่างบ้าระห่ำต่างฝ่ายต่างแทง ต่างเกทับกันไปเกทับกันมา โดยไม่สนใจว่าเขาจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่
และที่สำคัญพวกเขาทุกคนนั้นใช้เงินสดในการซื้อชิปเพิ่มในทุกๆตา
ซึ่งตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกับมอลลี่ของเราได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อีกครั้ง แต่แล้วก็เหมือนกับที่ผมบอกครับ เมื่อความสุขของนักพนันมันไม่ค่อยจะยั่งยืนสักเท่าไหร่ เมื่อนายแบรดถูก FBI จับในข้อหาฉ้อโกงประชาชน พอ FBI ได้สอบถามเขาไปว่า แล้วเงินเขาส่วนมากหายไปที่ไหน เขาจึงได้บอกตำรวจไปว่า เขาได้นำเงินบางส่วนไปเล่นพนันที่โต๊ะของผู้หญิงที่ชื่อว่ามอลลี่ จึงทำให้ตอนนี้นั้น
มอลลี่ไม่สามารถเปิดบ่อนของเธอได้บ่อยครั้งเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะ FBI ได้จับตาดูเธออยู่ทุกย่างก้าว
และยังรวมไปถึงปัญหาหนี้สินไม่สามารถเก็บจากผู้เล่นหลายคนได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็ได้ทำให้เธอนั้นกลับไปจมอยู่กับความเศร้าอีกครั้ง
เธอได้หันไปพึ่งยาเสพติดอย่างหนักเพื่อให้เธอนั้นจะลืมเรื่องต่างๆและนอนหลับได้
ในคืนหนึ่งที่เธอออกมากินข้าวข้างนอก
เธอก็ได้พบกับกลุ่มคน
ที่เรียกตัวเองว่ามาเฟียอิตาลี พวกเขามีข้อเสนอในการทำธุรกิจร่วมกัน โดยครอบครัวมาเฟียอิตาลีของพวกเขานั้น จะออกไปทวงหนี้ผู้เล่นทุกคนที่ค้างมอลลี่อยู่
กับ
ซึ่งเป็นเงินจำนวนกว่า 70 ล้านบาท
และพวกเขาจะขอส่วนแบ่งตรงนี้
การเสนอธุรกิจของพวกเขา มันก็คือการขู่บังคับมอลลี่ให้จ้างพวกเขานั่นเอง มอลลี่นั้นเธอไม่สนใจ เธอจึงได้ลุกเดินออกมา แต่ตกดึกคืนนั้นก็ได้มีชายฉกรรจ์บุกเข้าไปที่ห้องพักของเธอ มันได้ซ้อมเธออย่างหนักจนเธอนั้นกระอักเลือดปางตาย อีกทั้งพวกมาเฟียอิตาลียังได้ขโมยเงินสดของเธอที่เธอนั้นเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน และแล้วพวกมันก็จากไปทิ้งร่างของมอลลี่ให้นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไม่พอครับ ในคืนต่อมาในขณะที่มอลลี่กำลังเตรียมตัวไปที่บ่อนเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากดักลาสที่เขานั้นโทรมาบอกว่าอย่าเข้ามาที่บ่อนเด็ดขาดนะ เพราะตอนนี้ FBI ได้เข้ามาบุกทลายบ่อนของเธอหมดแล้ว พวกเขานั้นมีทั้งหมายค้นและหมายจับตัวเจ้าของบ่อน แต่ให้มั่นใจในตัวเขาว่าเขานั้นจะไม่บอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวของมอลลี่เลย มอลลี่นั้นรู้สึกติดหนี้บุญคุณดักลาสเป็นอย่างมาก เธอได้ขอบคุณเขาทิ้งโทรศัพท์เครื่องโปรดของเธอแล้วเดินจากมา ตอนนี้นั้นมอลลี่รู้สึกเหมือนหมดอะไรตายอยาก เธอไม่รู้จะเดินทางต่อไปทางไหน เงินสดของเธอก็ถูกพวกมาเฟียอิตาลีปล้นไปหมดแล้ว ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอก็ถูกทางการยึดไปเป็นของกลาง เมื่อเธอนั้นเดินมาถึงทางตัน เธอจึงได้โทรศัพท์กลับไปหาแม่ และขอให้แม่นั้นโอนเงินค่าตั๋วเครื่องบินมาให้เธอตอนนี้เธอนั้นจะบินกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน 2 ปีต่อมาม
อลลี่นั้น
ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของเธอ และเรื่องราวที่เกิดขึ้น และหนังสือเล่มดังกล่าว ก็เป็นที่โด่งดังทั่วประเทศ จนสุดท้ายมันก็ทำให้ FBI นั้นรู้ว่ามอลลี่เจ้าของบ่อนนั่นคือใคร พวกเขาไม่รอช้าบุกมาจับมอลลี่ที่บ้านของแม่เธอโดยทันที มอลลี่ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และใช้เงินที่ขายหนังสือได้นำมาว่าจ้างทนายที่เก่งที่สุดในเมือง แต่ตอนแรกทนายนั้นก็ไม่อยากจะช่วยคดีของมอลลี่สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นคดีที่แทบจะไม่มีทางชนะเลย แต่เมื่อเขาเห็นความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นของมอลลี่ เขาจึงได้เปลี่ยนใจและสัญญากับเธอว่าเขาจะทำให้โทษที่เธอได้รับนั้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแล้ววันตัดสินคดีก็มาถึงศาลได้พิพากษาว่ามอลลี่นั้นจะไม่ต้องติดคุก แต่เธอจะต้องบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กว่า 200 ชั่วโมง อีกทั้งเธอยังจะต้องถูกลงประวัติในฐานะผู้กระทำความผิดทางอาญา และสิ่งสุดท้าย เธอยังจะต้องจ่ายค่าปรับและภาษีย้อนหลังคืนให้กับรัฐ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 7 ล้านบาท ซึ่งทางฝั่งทนายความของมอลลี่นะครับก็กระโดดแสดงความดีใจ high five ซึ่งกันและกัน แต่ตัดภาพมาที่มอลลี่ครับ เธอได้แต่คิดในหัวว่า แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคืนวะเนี่ย แต่แล้วด้วยการที่เธอนั้นเป็นคนในแง่บวก เธอได้คิดว่าทั้งชีวิตของเธอนั้นเธอเป็นนักสู้มาทั้งชีวิต และครั้งนี้ก็อีกเช่นกัน เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอผ่านความตายมาแล้วถึง2ครั้ง กับไปการหาเงินคืนให้รัฐแค่ 7 ล้านบาท มันเป็นเรื่องที่จิ๊บจอยมาก เธอยังได้บอกต่ออีกว่า ถ้าคุณเป็นนักสู้เหมือนกับฉัน อย่าลืมกด subscribe กับช่อง The Story of Yunus ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องจริง เรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ามอลลี่ หนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับ เม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับ ผมยูนุส มอร์แกนสันติภาพจงมีแก่ทุกคน สวัสดีครับ